มันก็มีสามสิบนาทีอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อร์นะคะ วันนี้ก็
จะมีสามสิบนาทีอ่ะ
ตั้งอ่ะเออได้เดี๋ยวก่อนน้องชาย เวลาตั้งจะพูดอะไรใช่ไหมน้องชายก็จะชอบพูดด้วยนะคะ มันก็เลยตีกัน วันนี้ก็เป็นวัน วันอาทิตย์นะคะที่ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตั้งมา
ที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกใช่ ตั้งมา จะมาหาข้าวโพดเช่นเคยนะคะ ทุกคนดูจำที่นี่ได้ไหมเป็นคลิปแรกที่แบบตั้งมาถ่ายตอน มาเด็ดข้าวโพดนั่นแหละ ทุกคนเหนื่อยมากเดี๋ยวตั้งขอ ถ่ายเป็นแบบจีเสิร์ตให้ทุกคนดูนะคะ เหนื่อย
เร็วนี่ มันถ่ายนี่นะ ถ่ายจริงนะ
อืม
อะไรที่บอกคอย
นี่ทุกคนถึงแล้วน้องชายคือเหนื่อยไหม พูดดิ
เหนื่อย
เหนื่อยมากๆเมืองไทยรีวิวหน่อย
ก็สิรู้เสีย
อันนี้ <laughs> อันนี้จะเป็นไร่อะไรคะ
ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพด อันนี้ของใคร ของตากับยายแล้วก็แม่ แล้วก็น้าอีกคน ดูดิมันมีตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนฉันเหนื่อยมากถ้าฉันเดินไปอีกด้านมันไม่มีแบบแสงฉันก็ต้องเดินถอยหลังนะดู แสงแดดยังตา ทุกคนแบบฉันจะมาหักข้าวโพดนะแต่วันนี้แต่ว่าแบบฉันยังไปไม่ถึงเลยทุกคนไปถึงแล้วก็คือฉันลีลาเกินไปโอเคเดี๋ยวถ้าถึงถ้าถึง กระท่อมเดี๋ยวตั้งขอไทยให้อีกรอบนะตอนนี้ขอเดินก่อนขนาดเดินยังเดินไม่ไหวเลยจะให้พูดไหวไหมเนี่ย ดูดิ
ที่มีเนี่ยเขียนในปอลอยขี้เล่นเดียอย่างปุยเนี่ย กินได้ มีไม่ได้ตัว
นี้ตั้งก็จะกลับแล้วนะคะ ตั้งขอโทษด้วยนะคะที่แบบตอนทำงานตั้งไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มันมันไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคนแล้วนี่ก็ตั้งก็ถือกระติกจะกลับจะกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปถ่ายที่แม่น้ำให้นะคะโอเค นี่ตอนนี้ตั้งก็อยู่เอ้ยทำไมสีมันเป็นแบบนี้เนี่ยตอนนี้ตั้งก็อยู่กับน้องที่แม่น้ำแล้วนะคะ นี่ ร้อนมากทุกคน แต่ก็ตอนทำงานนี่คือเหนื่อยมากเดี๋ยวตั้งแบบจะถ่ายวิวแม่น้ำให้นะคะ นี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เออใจเย็นๆจ้า
เสียงผมเลยเหรอ
เออ
โมโง่โอบูเกิน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะคะ แล้วก็พาทุกคนมาเล่นน้ำกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำบ้านแม่ลันคำนะคะ ใครผ่านมาแม่น้ำเส้นนี้นะคะ ก็สามารถมาเล่นได้ทุกคนดูแบบน้ำใสมาก นี่ ทุกคนวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
ติดตาม
กด
subscribe
กด
แชร์
กด กระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
กระดิ่ง
วันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณค่ะ